สวัสดีครับวันนี้นะฮะจะพามาดูบรรยากาศนะครับในการปลูกกล้วยของเรานะครับ กล้วยที่ปลูกวันนี้นะครับมีประมาณ300ต้นนะครับผม เป็นกล้วยน้ำว้านะครับปากช่อง50นะครับประมาณ100ต้นนะครับแล้วก็กล้วยหอมทองประมาณ50ต้นนะครับแล้วก็มีกล้วยไข่50ต้นนะครับมีกล้วยเล็บมือนาง50ต้นนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะครับ50ต้น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่เขาขุดหลุมปลูกกล้วยกันนะฮะ จะมาดูบรรยากาศปลูกกล้วยกันนะฮะ
ต้นที่สี่อ่ะ
<laughs>
นั่นไหนเห็นไหม
ไหนติดเดี๋ยวดูปลาก่อนนะครับ
เอาถังรองไว้เอาถังรองไว้
โอ้ตายละ อันนี้คือสระที่ขุดไว้เมื่อ ต้นปีปลายปีก่อนนะครับเห็นไหมน้ำเต็มสระเลยนะครับ เต็มจนล้น นี่ก็คือกล้วยนะครับที่เราเอามาปลูกกันวันนี้ เหลือประมาณกี่ต้นพี่
100
เหลือประมาณ100นะ
ครับผม
ปลูกไปประมาณกี่ต้นแล้ว
200ครับ
200นะ นี่กล้วยนะครับ20-30 บาท สั่งได้พี่เบอร์โทรติดต่อแล้วครับพี่ เผื่อมีใครสนใจ
088-461-4330 ครับ
088 461 แล้วอะไรนะพี่
4330
4330 พี่ชื่ออะไรนะสวนอะไร
สวนปุ๋ยปุ๋ยกล้วยหอมครับ
สวนปุยปุยกล้วยหอมนะครับ <laughs> จากปากช่องนะ
ครับผม
โอเคพี่เขารับบริการปลูกพร้อมหมดเลยนะฮะนี่ ขุดหลุมปลูกให้เรียบร้อยหมดเลยนะฮะ มาดูวิธีการปลูกกล้วยกันนะครับ วันนี้เราปลูกไป300ต้นนะครับก็ขั้นตอนแรกนะพี่เขาก็ถางหญ้าก่อนนะฮะ ตีวงนะพี่เนาะ วันนี้พี่เขามาปลูกไป300ต้นนะฮะ ขุดคนเดียวเลยวันนี้ <laughs> ฝีมือมาก ไอ้ดินอย่างนี้ถือว่ามันดีไหมเนี่ยพี่
ก็ถือว่าโอเคครับ
โอเคพอได้อยู่เนาะ ดินมันยังชื้นอยู่เนาะนิดนึงนะ แต่ว่าหญ้ามันเยอะนะผมว่า
หญ้าเยอะไปหน่อย
ดินมันดีหญ้ามันก็เลยขึ้นเยอะค่ะพี่
แต่
อ๋อดินมันดีหญ้าก็ขึ้นเยอะนะ
ใช่
แต่มันก็แย่งอาหารไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แย่งอาหารเราต้องคอยแต่งราก แต่งโคน
อ๋อ แต่งโคนมันใช่ไหมครับ
ครับ เพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นมาแย่งอาหาร
อืม
กล้วยจะได้สมบูรณ์
อันนี้คือขุดแบบ ที่เราปลูกกันเป็นสวนๆเลยเนาะเขาก็จะปลูกประมาณนี้นะพี่เนาะ อันนั้นเป็น ผู้ช่วยนะครับนั่งดู มือถือรอ
ผู้ช่วยป่วย
ผู้ช่วยป่วน ขุดประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ได้ครับผม
อันนี้กล้วยอะไร
หอมทอง
หอมทองจะปลูกมิดแค่เง่า
หอมทองเนาะ
เราจะปลูกไม่ลึกนะครับหอมทอง
ปลู กไม่ลึก
ครับผม
ปลูกแค่มิดเง่าค่ะ
ปลูกแค่มิดเง่า
ค่ะ
แล้วพี่ลองแล้วไงต่อครับ
ปลูกใช้ไปปลูกประมาณนี้แล้วก็ กบเลย
กบเลย คือดินเหนียวดินร่วนอะไรก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าอากาศหน้าแล้งแบบนี้ต้องใช้ฟางกลบ คลุมซะหน่อย
ต้องมีฟางเนาะมาคุม
ถึงดินจะชื้นก็ต้อง ใช้ฟางช่วยนิดนึง
แล้วทำเสร็จก็รดน้ำทุกถังหนึ่ง
ครับผม
หรือไงพี่
ครับเสร็จแล้วรดน้ำได้เลย
รดน้ำแล้วเรา รดบ่อยไหม
ช่วงแรก ทุกวันครับต้องรดทุกวันก่อนจนกว่าเขาจะติด
ทุกวันจนกว่ามันจะติด อันนี้ผมก็ไปเอาฟางมาคุมเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตักน้ำรด วันนี้เราปลูกอะไรไปบ้างนะครับวันนี้
วันนี้มี หอมทอง
หอมทอง
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
ไข่เกษตร2
ไข่เกษตร2
แล้วก็น้ำว้าปากช่อง น้ำว้ามะลิอ่อง
อ๋อมาไม่เรียกให้พี่ present ราคาได้ไหมครับว่ามันมีราคาอะไรยังไงบ้างเผื่อมีใครสนใจ พี่รับปลูก
รับปลูก ราคารับปลูกก็อยู่ที่หอมทองอยู่ที่25 บาท
หอมพอง25 บาท
ครับผมแล้วก็น้ำว้ามะลิอ่อง
น้ำมะลิอ่อง
40 บาท
40 บาท
น้ำว้าปากช่อง40 บาท
น้ำมะปากช่อง40 บาท
ไข่เกษตร2 40 บาท
40 บาท
เล็บมือนาง45 บาท
อ๋อปลูกทั่วประเทศ
ครับผม
<laughs> ขั้นต่ำไหมพี่ขั้นต่ำกี่ต้นเนี่ย
มีขั้นถ้าปลูกขั้นต่ำต้อง300ขึ้นไป
300ขึ้นไป
ครับผม
อันนี้ก็คือบวกค่าเดินทางแล้วไหมหรือไง
ครับผมบวกทุกอย่าง
ค่าส่งพร้อมหน่อ
ค่าส่งพร้อมหน่อ
ครับผม
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเป็นค่าส่งพร้อมหน่อใช่ไหม
ถ้าเยอะก็ต่อรองกันได้ ใช่ค่ะค่าส่งพร้อมหน่อถ้าเยอะก็ต่อรองกันได้จ้ะ
อ๋อ ถ้าเยอะก็ต่อรองกันได้นะครับ
แม่ค้าใจดีอยู่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวไปส่งที่สีดาต่อค่ะ
อันนี้ ไปที่ไหนต่อบ้างครับเนี่ย ที่สีดาต่อนะครับ
100 หน่อ
<laughs>
แม่ไป
อันนี้น้องเขาชื่ออะไรนะนี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เจียตัน
ฮะ
เจียตัน
อาจารย์ อะไรอาจารย์
ชื่อน้องกัปตันครับ
อ๋อกัปตัน อันนี้หน่ออะไร
อันนี้เป็นหอมทองค่ะ
หอมทองแล้วนี่แหละครับ
หอมทองเหมือนกัน
อ๋อหอมทองแล้วน้ำว้าอยู่ไหนอะ
น้ำว้าข้างบนเนี่ยค่ะ
อ๋อพวกนี้น้ำว้านะครับ
ใช่ค่ะ
นี่น้ำว้าเนาะใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมีทั้ง มะลิอ่องกับปากช่อง
มาเรียกของปากช่องนะครับ นี่นะครับกล้วยที่ปลูก รอดูอีกปีหนึ่งนะฮะว่าจะ เป็นป่ากล้วยหรือเปล่านะครับฝากติดตามดูนะครับว่าอีกปีหนึ่งจะเป็นป่ากล้วยหรือเปล่านะ ส่วนที่ใครที่สนใจนะครับอยากจะปลูกกล้วยไม่มีเวลาไปปลูกเองนะครับก็ แนะนำใช้บริการไปเลยนะครับราคาไม่แพงนะฮะ นี่ครับผมปลูก เต็มเลยนะฮะ ข้างขอบสระ ให้พี่เขาปลูกให้หมดเลยนะครับ เห็นนะเป็นตอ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 ไปเนี่ยครับ ปลูกล้อขอบสระปลูกหมดเลยนะฮะ แต่ก็ยัง ปลูกไผ่เหมือนเดิมนะครับไผ่ก็ยังมีลงไว้อยู่ทางท้ายนะครับแต่เนื่องจากน้ำท่วมครับเราก็ช่วงนี้ก็เลยมาปลูกอ้อยไอ้ปลูกกล้วยแทนก่อนนะครับ
เราเริ่มจากตรงนี้จะเป็นเล็บมือนาง
ตรงนี้ไปเล็บมือนาง
ครับผม
ไปถึงไหน
ทั้งสองฝั่ง
สองฝั่งนี้เลย
ครับผมไปถึง ต้นไม้ใหญ่
อ๋อถึงตรงนี้เนาะเป็นกล้วยเล็บมือนาง
ครับผม ครับผม
แล้วมันมีอะไรอีกเนี่ยที่เราปลูกวันนี้
แล้วก็มีมะลิอ่อง
มาลีอ่อง
น้ำว้ามะลิอ่อง
ตรงประมาณขอบคันสานู้นใช่ไหม
จะอยู่ ใช่ครับผม จะอยู่ตั้งแต่โคนมะพร้าว
โคนมะพร้าว
ยาวไปถึงสุดนู่นเลย
สุดนู่นเลยนะครับแล้ว น้ำว้าล่ะ
นี่แหละครับอันนี้น้ำว้ามะลิอ่อง
อ๋อน้ำว้ามาลีอ่องอันเดียวกัน
ครับผม ครับผม
ปากช่องอยู่ข้างหน้า
ปาก
ปากช่อง50อ่ะ
น้ำว้าปากช่อง50จะอยู่ด้านหน้า
ปากช่อง50อยู่บนโคกนู่นเลยใช่ไหมครับ
ผมอยู่บนโคกตรงทางเข้าเลยครับ
อ๋อทำไมถึงไปตรงนั้นเพราะมันแห้งมันทนแล้งใช่ไหม
ทางตรงนั้นทนแรงหน่อยครับ
อ๋อเพราะมันอยู่สูง
เพราะถ้าหอมทองตรงนั้นไม่รอด
ส่วนหอมทองเราก็ปลูกตรงนี้ใช่ไหมตามถนนมาใช่ไหม
ใช่ หอมทองจะอยู่แนวถนน
แนวถนนตรงนี้เข้ามานะครับเป็นหอมทองนะครับ
ทางเข้า
นี่นะพี่เขาก็มีหลายสายพันธุ์มากเลย ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้บรรยากาศในการปลูกกล้วยนะครับเผื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ อยากจะทำสวนนะครับได้ลงมือทำสักทีนะครับอย่ามัวแต่คิด นะครับซึ่ง ต้นทุนก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับกล้วยต้นหนึ่งก็เขาขาย15 บาท20 บาทนะครับพร้อมปลูกก็ประมาณ 30-35 นะครับ ถ้าใครอยากจะปลูกนะก็ติดต่อไปที่เบอร์เมื่อกี้ได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะให้ดูไว้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า มันจะพัฒนาขึ้นไปในรูปแบบไหนนะครับสำหรับสวนของผมตรงบ้านมะขามน้อยนะครับอำเภอด่านขุนทดนะฮะ ก็กิจกรรมแต่ละวันเราก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ลุงน้องที่มาเนี่ยก็ส่วนมากก็จะมาแค่ ดูแลนะครับก็หาปลาแล้วก็ใส่ปุ๋ยตรงนี้น้ำลึกมากนะครับข้างหลังเนี่ย8 เมตรนะครับเราต้องเขียนป้ายไว้นะครับห้ามเด็กเข้าไปเล่นนะครับเนื่องจากกลัว บ่อเราเนี่ย5 ลูก 4-5 ลูกนะครับ4 ลูก แล้วก็มีบ่อเล็กๆอีกนะครับแล้วก็จะมีคลองน้ำซึ่งน้ำมันเยอะนะครับบางทีเด็กน้อยเข้าไปก็อาจจะเกิดอันตรายนะเหมือนสระที่เห็นข้างหลังนะครับผมเคยทำคลิป ที่ว่าขุดดินนะครับมาถมที่ข้างหน้าเนี่ยที่ผมก็เสมอถนนนะครับอย่างที่เห็นนะก็ยังใช้ประโยชน์ได้ดีแล้วนะครับสูงกว่าที่นาเยอะ คลองน้ำก็เต็มนะครับก็สามารถจับปลากินได้ทุกครั้งที่มานะครับ จับปลาทุกครั้งเลยนะที่มาก็ได้กินนะหลายเลยนะแล้วก็ยังปลูกต้นไม้ได้นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้นะครับสำหรับ ใครหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มลงมือทำเกษตรนะฮะ มันลำบากอยู่ครับช่วงแรกๆแต่ถ้ามัน ลงตัวทุกอย่างแล้วมันก็จะง่ายนะครับ ให้ดูเอาไว้นะฮะ ฝาก ติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ